สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์แทงน้ำนะครับ ผมอยู่ที่ กบินทร์บุรีนะครับผม ชุดนี้จะเป็นชุด submerse ขนาดสองแรงนะครับผมแคนดูโร อันนี้ท่อออกสองนิ้วนะครับผมน้ำก็โอเคนะครับแรงเป็นท่อเสมอด้วยนะครับผม อันนี้ตัวแผงของลูกค้า แปดแผงเต็มกำลังของแคนดูโรนะครับผม แผงสี่ร้อยวัตต์นะครับ ทีมงานนะครับผม ให้ดูนะเป็นพ่นของนานะครับผม นี่เราเตรียมจะทำแท่งน้ำให้ลูกค้าด้วยนะครับแท่งน้ำตัวนี้ชุดหกเมตรนะครับถังสามเมตรสองถังครับ อันนี้เรา ติดปั๊มไว้แล้วนะครับลูกค้า ติด submerse ไว้แล้วนะครับ สองแรงนะครับผมแล้วก็จะทำแท่งน้ำต่อนะครับผมเพื่อที่จะปล่อยเข้าไปในแปลงนะครับ ให้ดูรายละเอียดครับตอนนี้ก็ให้ดูโซลาร์เซลล์ไปก่อนนะครับ นะครับสองแรงแปดแผงนะครับผมน้ำแรงน้ำดีนะครับผมต้องมั่นใจว่าน้ำในบ่อเราไหลทัน submerse นะครับ ชุดสองแรงของแฮนดูโรเนี่ยน้ำจะอยู่ที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดคิวนะครับผมต่อชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์